สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็เล่น rank สี่ วี สี่ เจ็ดอันดับนะครับ สุ่มทีมมานะ
The true clash is upcoming between me and Horizon.
ด้านขวามีคนนะครับ ตรงคอนเทนเนอร์นะ เขากด skill มาชาร์จเลยนะครับ แต่เรามีสามคนนะ มีเพื่อนเขาด้วยนะครับ เพื่อนเขาก็ down ไปนะ ก็จะเหลือคนเดียวนะครับ ก็อยู่ตรงเพื่อนนะ
คิว cooldown
โอเคนะครับ เกมนี้ก็ชนะมานะครับ ตอนที่ผมปาระเบิดไปนะ เขาไม่มี ไม่มีคนอยู่บนบ้านนะครับ ผมปาไปตอนแรกเช็คนะครับว่ามีใครเล่นบนบ้านไหม เหมือนเขาจะเล่นกันข้างล่างนะครับ แล้วก็กระจายกระจายเล่นนะ ตอนเข้ามาทีแรกผมไม่เห็นคนตรงนี้นะครับ ดีนะที่เพื่อนมาช่วยนะครับ ไม่งั้นผมคงไม่รอดนะ ตอนนี้ก็จะเจอตึงบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ ประมาณนานๆทีเจอตึงนะครับ เพราะแรงค์ผมยังแบบไม่สูงด้วยแหละนะ ตอนแรกผมคิดว่ามีเขาคนเดียวนะครับ แต่เพื่อนเราก็ขึ้นมาทันนะ ก็ชนะได้นะครับเกมนี้
ขอบคุณนะ
ส่วน skill ที่ผมเล่นผมก็เล่นเป็นเซตดูดเลือดนะครับ ถ้าเป็น rank จัดอันดับผมจะเล่นอีก skill หนึ่งนะครับ
First blood.
ตอนนี้ผมก็ได้มาเล่นตรงกลางให้เพื่อนนะ เจ็บนะครับผม แต่ไม่ดาวนะ
Double kill.
ก็เหลือคนเดียวนะครับ จะอยู่ตรงเพื่อนนะ โอเคครับ เกมนี้ก็ชนะมานะ เกมนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายนะครับ ถ้าเราชนะนะ
First blood.
ก็เพื่อนแบกนะครับ
ไปตรงนั้น ขอบคุณนะ Double kill.
โอเคครับ ก็ชนะมานะครับ เกมนี้ เกมนี้ผมจะเล่นบนบ้านฟาร์มนะครับ มีตัวมาชาร์จนะ ก็โดนหัวไปนะครับ
First blood.
ฝั่งเขาเหลือสองคนนะครับ
Double kill.
ผมรอเพื่อนเข้านะ ผมก็เลยเข้า
Double kill.
โอเคครับ ก็ชนะนะ เพื่อนวิ่งไปดูให้แล้วนะครับ เขาไม่ได้ดักนะ ศัตรูเขาจะเล่นตรงฝั่งเพื่อนนะครับ แถวฐานเขานะ ผมก็ตามเพื่อนไปนะครับ
Double kill.
โอเคครับ ผมก็ได้ทิ้งลูกซองให้เพื่อนกระบอกหนึ่งนะ เก็บเอามาให้เพื่อนนะครับ
First blood.
บ้านหลังนี้มีสองคนนะครับ คือผมหามุมยิงนะ ให้แบบสองเม็ดตายนะครับ คือยิงให้โดนนะ ผมยิงไม่โดนก็กด skill นะครับ เขาก็ down ไปนะ
Double kill.
ก็จะเหลือคนเดียวนะครับ
Double kill.
โอเคครับ เกมนี้ก็ชนะมานะ
The young Tatsuya knows how to get things done.
The truth.
โยนระเบิดมาอย่างนี้ก็หลบก่อนนะ มีคนมาชาร์จด้านซ้ายนะครับ มาไวมาก เขาฟันไม่โดนนะ ก็เลยโดนผมยิงล้มไปนะครับ
Blood. Double kill.
เกมนี้เขาจะเล่นออกกระจายกระจายหน่อยนะ ผมก็เลยโดนด้านล่างยิงนะครับ
อดทนไว้ Double kill.
ยิงแค่โดนเขาเจ็บนิดนึงเองนะ คือตอนนี้ผมจะวิ่งไปฝั่งตรงข้ามนะครับ จะโดนเขายิงมา ตอนแรกก็ไม่เห็นตัวนะ เขาอยู่บนกระดูกนะครับ
โทษ
เกมนี้ผมก็เล่นเป็นซองควงนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นนะครับ ไอวอลก็หมดแล้วนะ โดนยิงนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ เกมนี้
ขอไอซ์วอลหน่อย
Double kill.
แต่เกมนี้เพื่อนก็ชนะมาได้นะครับ
First blood.
มีคนนะ ตรงนี้นะ แต่ยิงไปสองเม็ดไม่ตายนะครับ ก็จะเหลือเป็นเพื่อนสองคนนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามสองคนนะ ก็เพื่อนแบกนะครับ
Double kill.
โอเคครับ ก็ชนะมานะครับผม
นะ
ก็เกมสุดท้ายนะครับ ถ้าเราชนะนะ ผมก็เล่นเป็นซองควงเหมือนเดิมนะครับ
ไปตรงนั้น
ฝั่งเขาก็จะออกเล่นแบบกระจายกระจายนะ
First blood.
คือผมจะยิงด้านซ้ายนะครับ แต่ว่าโดนสไนด้านขวานะครับ ไม่รู้ว่ามีสไนด้านขวาด้วยนะ
ไปตรงนั้น
ก็เลยเจ็บไปนะครับ โอเคครับ ก็ชนะมานะครับ เกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ